นิทานพื้นบ้าน ท้าวแสนปม มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ด้านวรรณกรรมพื้นบ้านและภาษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นานมาแล้วมีชายผู้หนึ่ง มีร่างกายเป็นปุ่มปมไปทั้งตัว ถูกลอยแพไปในแม่น้ำปิง แพนั้นลอยมาติดเกาะแห่งหนึ่ง ใต้เมืองกำแพงเพชร เนื่องจากชายผู้นี้มีปุ่มปมขึ้นทั้งตัว ชาวบ้านจึงพากันเรียกเขาว่า แสนปม และเรียกเกาะนี้ว่า เกาะปม แสนปมได้ปลูกมะเขือพร้าวไว้หน้ากระท่อมต้นหนึ่ง ทุกวันแสนปมจะปัสสาวะรดต้นมะเขือทุกวัน ทำให้ผลมะเขือลูกใหญ่และดกมาก วันหนึ่ง พระราชธิดาของเจ้าเมืองไตรตรึง มีนามว่านางอุสา ได้เสด็จประพาสที่เกาะปม และทอดพระเนตรผลมะเขือก็นึกอยากเสวย จึงให้นางสนมไปขอผลมะเขือนั้น แสนปมจึงเก็บผลมะเขือที่อยู่หน้ากระท่อม ให้นางสนมนำไปถวายพระราชธิดาเจ้าเมืองไตรตรึง เมื่อพระราชธิดาเสวยผลมะเขือของนายแสนปมไปไม่นาน ก็ทรงพระครรภ์ เจ้าเมืองไตรตรึงทราบเรื่องก็ทรงพิโรธมาก เพราะพระราชธิดาไม่สามารถบอกได้ว่าใครเป็นบิดาของพระโอรสในครรภ์ ต่อมาพระราชธิดาทรงมีพระประสูติการเป็นพระโอรส เจ้าเมืองจึงรับสั่งให้เสนาได้ไปป่าวประกาศ ให้ผู้ชายทุกคนมาร่วมเสี่ยงทายเป็นบิดาของพระโอรส ในการเสี่ยงทายกำหนดว่าถ้าผู้ใดเป็นบิดาก็ขอให้พระโอรสคลานเข้าไปหา บรรดาผู้ชายทุกคนที่มีอยู่ในเมือง ต่างพากันมาร่วมเสี่ยงทายอย่างมากมาย แต่พระโอรสก็ไม่เลือกใคร เจ้าเมืองแปลกพระทัย จึงให้เสนาไปตามแสนปม ซึ่งเป็นผู้ชายที่เหลืออยู่คนเดียวที่ไม่ได้เข้าร่วมการเสี่ยงทายให้มาเข้าเฝ้า เพื่อจะให้ลองเสี่ยงทายดู แสนปมจึงมาเข้าเฝ้า พร้อมทั้งถือก้อนข้าวเย็นมาหนึ่งก้อน เมื่อมาถึงก็อธิษฐาน และยื่นก้อนข้าวเย็นให้พระโอรส พระโอรสก็คลานเข้ามาหาแสนปม เจ้าเมืองจึงยกพระราชธิดาและพระราชนัดดาให้แก่แสนปม แล้วให้กลับไปอยู่ที่เกาะปมดังเดิม วันหนึ่ง แสนปมได้ไปทอดแหที่คลองขมิ้น วันนั้นทอดแหครั้งใดก็ได้แต่ขมิ้นจนเต็มลำเรือ แสนปมแปลกใจมาก เมื่อกลับถึงบ้าน ขมิ้นกลับกลายเป็นทองคำ แสนปมจึงนำทองคำนั้นไปทำเปลให้ลูก และตั้งชื่อลูกว่า อู่ทอง ทุกวันแสนปมจะถางป่าเพื่อทำไร่ ปลูกพริก ปลูกมะเขือเป็นประจำ วันหนึ่งแสนปมพบว่า ต้นไม้ที่เขาได้ถางไปแล้วนั้น กลับงอกงามขึ้นมาเหมือนเดิม เขาจึงถางต้นไม้นั้นอีกครั้ง ก็ปรากฏเหตุการณ์เหมือนเดิมอีก วันต่อมา แสนปมเฝ้าแอบดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาก็เห็นลิงตัวหนึ่ง เดินตีกลองออกมาจากป่า ต้นไม้ที่เขาถางไว้ก็กลับงอกงามขึ้นเหมือนเดิม แสนปมจึงเข้าไปจับลิงไว้ ลิงจึงขอชีวิต และมอบกลองให้กับแสนปม โดยบอกว่าเป็นกลองวิเศษ ถ้าอยากได้อะไรให้ตีกลองจะสมปรารถนา แสนปมจึงปล่อยลิงไป แสนปมลองตีกลองวิเศษนั้นดู โดยขอให้ตัวเองหายจากปุ่มปม เมื่อกลับถึงกระท่อม พระราชธิดาไม่เชื่อว่าเป็นแสนปม แสนปมจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง และทดลองตีกลองให้ดู พระราชธิดาจึงยอมเชื่อ จากนั้นแสนปมก็ตีกลองสร้างเมืองใหม่ โดยให้ชื่อว่าเทพนคร และตั้งตัวเองเป็นเจ้าเมืองปกครอง เมื่อข่าวการสร้างเมืองใหม่กระจายออกไป ก็มีผู้คนอพยพมาอยู่กันมากมาย และเรียกชื่อแสนปมว่า ท้าวแสนปม